สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ จับมือเครือข่ายย่านปุณณวิถี เปิดตัว สถานีฉลาดทิ้ง จัดการขยะอัจฉริยะ ขับเคลื่อนสู่พื้นที่ต้นแบบนวัตกรรม จัดการขยะอย่างยั่งยืน สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ เอ็น ไอ เอ กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม อว ผนึกกำลังภาคีเครือข่ายย่านนวัตกรรมปุณณวิถี เปิดตัว Waste Wise Station ฉลาดทิ้งจัดการขยะอัจฉริยะ ด้วย ห้า นวัตกรรม ชูแนวคิด Circular Economy X Smart City ขับเคลื่อนปุณณวิถีสู่พื้นที่ต้นแบบนวัตกรรม การจัดการขยะอย่างยั่งยืน
ตอนนี้เรามี concept ในแง่ที่ว่าเรามองว่าในเรื่องของการกำจัดขยะเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ ฉะนั้นมันควรมีนวัตกรรมดีๆนะ โดยเฉพาะจากสตาร์ทอัพหรือผู้ประกอบการนวัตกรรม ที่จะสามารถบริหารจัดการขยะทำขยะให้มีคุณค่าผ่านการรีไซเคิลในรูปแบบต่างๆ โครงการนี้นะเริ่มแรกเรานำร่องนะที่มหาลัยพระจอมเกล้านะ ลาดกระบังนะแล้วก็เราได้มีการลองทำแล้ว แล้วก็มีการประกวดนะให้น้องๆเยาวชนมาแข่งขันไอเดียต่างๆที่ดี รวมถึงเรามีพื้นที่ทำในการที่จะเก็บเก็บเรื่องของการรีไซเคิลขยะ จนมาวันนี้นะเราเอานวัตกรรมที่เราลอง run แล้วว่า successful ผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จแล้วนำมาเป็น station ที่ปุณณวิถีแห่งนี้หรือ Future Park อันนี้ เพื่อเป็นพื้นที่นำร่องในจุดที่ทุกคนสามารถที่จะเอาขยะไม่ว่าจะเป็นพลาสติก ไม่ว่าจะเป็นน้ำมัน ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า หรือว่าอาหาร หรือแม้กระทั่งเรื่องของ electronic waste ต่างๆ เหล่านี้ เข้ามาใช้ในพื้นที่นี้ เพื่อทำให้ขยะเหล่านี้กลับไปมีมูลค่า และสามารถใช้ประโยชน์ได้ในอนาคต ซึ่งโครงการนี้จะเป็นการโชว์เรื่องของนวัตกรรม ของเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของ Green Technology หรือว่าเรื่องของ Waste Management ที่ดี รวมถึงพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่ประชาชนเข้าถึงได้ง่าย และในอนาคตสถานี Waste Wise Station จะไม่เพียงอยู่แค่ที่รั้วมหาวิทยาลัย หรือ Future Park แต่จะมีการขยายตัวไปในพื้นที่ต่างๆ ที่มีความพร้อม ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้า ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนหรือแหล่งที่มีพื้นที่และประชาชนที่อยู่อาศัยค่ะ
เบื้องต้นภายในปีนี้คิดว่าน่าจะขยายสถานีไปได้สักกี่แห่ง
โอ้ คิดว่าวันนี้นะหลังจากที่เราเปิดตัวอย่างเป็นทางการอย่างวันนี้แล้ว แล้วเห็นถึงอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆที่วางอย่างนี้ เชื่อได้เลยนะ ไม่น่าต่ำกว่าร้อยแห่งแน่ๆ เพราะว่าณเวลานี้กลุ่มของทางทรูเองกลุ่มของ ซี พี Extra เองก็มีความสนใจจะเอาเหล่านี้ไปวางทั้งที่แมคโครที่โลตัสและในอนาคตอาจจะกลุ่มเรื่องของธุรกิจต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสยามพิวัตรหรือว่าจะเป็นคอนโดมิเนียมต่างๆ ก็จะมีส่วนสำคัญที่สนใจในเรื่องนี้เช่นเดียวกันค่ะ ฉะนั้นตัวนี้เป็นนวัตกรรมแบบเปิดนะที่เราสามารถที่จะเป็นทุกท่านสามารถเอาไปใช้ได้ ฉะนั้นเราบอกแล้วว่าเรื่องของ Zero Waste เรื่องของการกำจัดขยะเป็นเรื่องที่ไร้พรมแดนและทุกคนต้องร่วมมือกันทำค่ะ
การนำสถานีแบบนี้ไปตั้งในสถานประกอบการค่ะ มันจะมีค่าใช้จ่ายอะไรไหมคะ หรือว่าคนที่สนใจอยากจะเอาสถานีนี้ไปตั้งจะต้องติดต่อ
อ๋อ เอาเอาง่ายๆนะคะ ก็สามารถติดต่อมาที่สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติก็ได้นะคะ ว่าท่านสนใจตัวไหน ท่านอาจจะไม่จำเป็นต้องทุกอันก็ได้ ถ้ามีผ้าเยอะท่านก็เอาของ Circular ถ้ามีอาหารก็ไปทูกรินถ้าท่านมีน้ำมันก็เป็นเรื่องของน้ำมันมา เราสามารถที่จะดูตามความเหมาะสมได้ ฉะนั้นติดต่อมาแต่เราจะประสานผู้ประกอบการไป แล้วก่อนเหล่านี้ไปวาง เพราะทุกอย่างเนี่ยเมื่อเราบอกว่าเราเป็นสตาร์ทอัพสายสีเขียวที่เราทำมาพวกนี้ สิ่งเหล่านี้เขาสามารถทำธุรกิจได้ ฉะนั้นการมีจุดวางมันก็จะมีการ circulate เรื่องของรายได้ในอนาคต ซึ่งจะเป็นลักษณะของการเติบโตที่ยั่งยืน และสามารถดูแลตัวเองได้ค่ะ
การแยก station นะคะเป็นเฉพาะประเภทของขยะกับการเอาแต่ละประเภทมารวมกันณจุดจุดเดียวอันไหนน่าจะ impact มากกว่ากัน
ณเวลานี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะว่าอย่างจุดปัจจุบันนี้เรามีรวมกันทั้งหมดห้าอย่าง แต่ห้าอย่างคือสิ่งที่แตกต่างกันแต่แค่มารวม ฉะนั้นอุปกรณ์เครื่องมือแต่ละอย่างนั้นกำจัดได้แตกต่างกัน เราจะเห็นนะว่าตัวของพลาสติกเขาก็จะเป็นอย่างหนึ่งผ้าเขาไปอย่างหนึ่งฉะนั้นถ้าเราสามารถถ้าเราเอามารวมกันแล้วเข้ารูเดียวกันเนี้ยมันก็คือเทรวมนะคะ ฉะนั้นณจุดนี้เราแยกเรียบร้อยแล้วว่าใครพร้อมไปใช้งานตรงไหน ซึ่งอำนวยความสะดวกแล้วก็เกิดความชัดเจนค่ะ
ท่านระบบหลังจัดการตัวหลังจากทุกคนใส่ waste ไปแล้วระบบหลังจัดการเนี่ยครับหลังบ้านใครเป็นคนจัดการ
ระบบหลังบ้านก็จะเป็นตัวของสตาร์ทอัพในแต่ละรายที่จะมารับสินค้าหรือว่ารับ waste เหล่านี้ เราก็ไม่เรียก waste นั้นเรียกเป็นสินค้าแล้วกันนะ เพราะสิ่งเหล่านี้จะกลายเป็นสิ่งที่มีมูลค่าไป ก็จะมารับบริหารจัดการสิ่งนี้ และเกิดนำไปใช้ประโยชน์ ฉะนั้นพูดง่ายๆแค่ตัวของพื้นที่นะ มีความพร้อมในการใช้งาน แน่นอนที่สุดบางอย่างท่านต้องมีไฟอ่ะให้เขาสามารถเสียบปลั๊กสามารถใช้งานได้ ก็จะเป็นจุดที่สามารถขยายผลได้ ซึ่งในมหาลัยเองก็จะมีการขยายผล
ครับ
ซึ่งในกลุ่มของทรูเองก็จะมีการขยายผลใช้งานค่ะ
เพราะว่าที่ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะทางสจลเพิ่งร่วมกับทางกทมนะฮะก็คือคุยกัน หกสิบหก ชุมชน แล้วก็ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ station เนี่ยก็มีการพูดคุยว่าในเรื่องของการรีไซเคิลขยะต่างๆเหล่านี้เพิ่งจัดกันไปที่สจลที่พระจอมเกล้าลาดกระบังนะฮะเพราะฉะนั้นเห็นขบวนการต่างๆเหล่านี้มันจะสามารถที่จะส่งไปยังชุมชนต่างๆ ให้เขาตระหนัก เพราะฉะนั้นปัญหาอย่างที่เราเจอเนี่ยคือขยะส่วนใหญ่เนี่ยคือเราเรารณรงค์ให้พวกเราเนี่ยแยกขยะ แต่บอกว่าลดขยะเนี่ยเอาจับรวม เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเลยมันเลยไม่เป็นผล เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยทางกทมก็ตระหนักแล้วว่าเขาต้องจริงจังแล้วการไปรับขยะแต่ละที่เนี่ยจะต้องแยกชัดเจนไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยบุคลากรเราไปให้เราไปให้ประชาชนแยกแล้วปรากฏว่ากทมจับขยะรวมกันเนี่ยมันจะทำให้สิ่งที่เราพยายามกันมาทั้งหลายทั้งสิ้นเนี่ยมันไม่มีคนเชื่อถือ เพราะฉะนั้นขบวนการต่างๆ แล้วก็โดยเฉพาะ station ของเราเนี่ยมันจะเป็นจุดเริ่มต้น มันจะเป็นขบวนการทำให้ตระหนักกันว่าขยะต่างๆเนี่ยถ้าเราแยกแล้วมันกลับเป็นมูลค่าเพิ่มด้วยซ้ำไป
ใช่ค่ะทางทรูมีอะไรเพิ่มไหมคะ
ครับในส่วนของ True นะครับ เราเองก็ดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืนฉะนั้นเป้าหมายสำคัญของเราวันนี้ก็คือว่าจะทำไงให้ขยะอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยถูกดำเนินการเอาไปรีไซเคิลให้ถูกวิธีนะครับ โดยฝังกลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โครงการนี้จริงๆแล้วเนี่ยเดิมทีเดียวเนี่ยเราเป็นกล่องกระดาษนะครับ แล้วก็ให้เอาอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มา drop นะครับ ต่อมาก็ร่วมกับ เอ็น ไอ เอ พัฒนาเอานวัตกรรมทำเป็นเหมือนกับเครื่อง vending machine นะครับ แล้วก็เรามาตั้งที่นี่นะครับ True Digital Park นะครับ แล้วอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยนะครับ ไปให้ลูกค้าประชาชนหรือ คนที่มาทำธุรกิจที่นี่นะครับ สามารถจะเอาพวก e-waste เข้ามา ทีเนี้ย e-waste เนี่ยเมื่อกี้ที่ในคำถามว่า เอ๊ะ แต่ละเจ้าเนี่ยทำเอาไปกำจัดอย่างไรนะครับ ในฝั่งของเราเนี่ยฝั่งที่เป็น e-waste ก็คือขยะอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเราก็จะมีกรรมวิธี ไปแยก แยกสารต่างๆนะครับ แล้วก็อะไรที่ทำลายได้โดยถูกวิธีแล้วก็ไปทำลาย อะไรที่ทำลายไม่ได้ต้องมีวิธีการแล้วก็ดำเนินการให้มันถูกวิธีครับผม
โมเดลในลักษณะนี้ต่างประเทศที่ประสบความสำเร็จเขาจะมักจะมี solution ในเรื่องของแรงจูงใจ ไม่ว่าจะเป็นการ refund กลับมาหรืออะไรแล้วแต่เนี่ยในส่วนของเราเนี่ยมีมีแนวคิด
อืม
พัฒนาใน
จริงๆเรื่องของการรีไซเคิลสิ่งสิ่งสำคัญที่สุดคือแรงจูงใจนะอย่างในของยุโรปเองเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าเวลาคุณไปซื้อขวดหรือกระป๋องเนี่ยอย่างของบางที่เนี่ยเยอรมันเนี่ย add ราคาไปแล้วฉะนั้นถ้าคุณอยากได้เงินคืนคุณต้องไปหยอดคืนบางที่บอกว่าขึ้นอยู่กับเรื่องของคุณเองว่าอยากจะยังไงฉะนั้นตอนนี้เราเห็นนะว่าตัวของบรรดาสตาร์ทอัพที่ทำ solution ด้านนี้หนึ่งบางที่นะคุณสามารถที่ได้เงินด้วยจากการที่เก็บสะสมเรื่องของขยะเรื่องของน้ำมันใช้แล้วเนี่ยก็สามารถมีราคาที่สามารถไปใช้งานได้ณเวลานี้เหลือแต่เพียงเหล่านี้กระจายตัวไปให้เพียงพอแล้วก็ให้ประชาชนสามารถมาใช้งานฉะนั้นขยะจะไม่เป็นขยะอีกต่อไปขยะเมื่อมันอยู่ถูกที่มันจะมีคุณค่าฉะนั้นสถานที่เหล่านี้นะ Waste Wise Station คือสถานที่ที่ทำให้ขยะเหล่านั้นกลายเป็นสิ่งที่มีมูลค่าค่ะ
ครับ ขอแถมฝั่งของ True นะครับ ตัว e-waste เนี่ยเมื่อกี้ด้วยเครื่อง vending machine เนี่ยมันสามารถจะบันทึกได้ว่าเลขหมายใดนะครับเป็นคนเอามาทิ้ง แล้วในเครื่องเนี่ยมันสามารถชั่งน้ำหนัก เสร็จแล้วปกติเวลาเราทิ้งขยะเราไม่รู้หรอกมันจะกลับไปช่วยโลกได้แค่ไหน แต่วันนี้ด้วย vending machine ตัวนี้เราสามารถที่จะรู้ว่ามันช่วยลดปริมาณคาร์บอนได้เป็นเท่าไหร่ในสิ่งที่เราทิ้งนะครับ แล้วก็เราก็จะมี benefit ให้ลูกค้าหรือประชาชนนิดนึง ก็คือว่าจริงๆแล้วให้ร่วมด้วยช่วยกัน ก็จะมีเป็น point เอา point ไปแลก นะครับในในเครื่องดื่ม
และเครื่องดื่มได้ไหมคะ
True Coffee ครับตอนนี้ที่ที่เราทำอยู่นะครับก็หวังว่าจะมีสตาร์ทอัพหรือองค์กรอื่นๆเข้ามาร่วมทำกับเราก็จะได้มีวาไรตี้แล้วก็เอามาทำให้พี่น้องประชาชนได้เอามาใช้และได้
ได้
return กลับไปมากขึ้นครับ
ไฟที่เกิดขึ้นจะเกิดขึ้นโดยทันทีเลยไหมครับที่ตู้เลย
ครับ
ทันทีเลยครับ
นะครับ
ทันทีเลยค่ะ
ทันทีเลยครับ
ได้
auto เลยค่ะ
ตู้อื่นๆจะเป็นอย่างนี้ด้วยไหมครับ
เป็นค่ะ แต่ว่ายกเว้นบางอันที่เขาอาจต้องไปรีไซเคิลอย่างผ้าอย่างเงี้ยเขาต้องไปรีไซเคิลอีกทีหนึ่งก่อนไปผ่านกระบวนการดังนั้นก็จะต้องใช้เวลานิดนึงกว่าจะออกมา
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่เราเกิดโมเดลตัวนี้ไป
ครับ
มันยังมีอะไรที่อยากจะได้รับการสนับสนุนเพิ่มเติมจากหน่วยงานภาครัฐ หรือว่าประชาชนเพื่อให้มันโครงการเป็น success แบบเห็นได้ชัดเจน
ถ้าสิ่งหนึ่งนะที่เรากำลังจะบอกว่าตอนนี้เทคโนโลยีมัน prove ตัว business model มีแล้วเหลือแต่เพียงอยากให้ประชาชนนะส่วนใหญ่เนี่ยที่เห็นเรื่องนี้ฟังเรื่องนี้อยู่นะก็อยากให้ท่านถ้าเห็นคำว่า Waste Wise Station เห็นตู้เหล่านี้นะเดินเข้าไปดูสักนิดว่ามีอะไรจะทิ้งบ้างไหมเพื่ออยากจะเป็นกำลังใจสำคัญให้สิ่งเหล่านี้มีการขยายผลส่วนภาครัฐเองนะเรากำลังมองเรื่องของการ scale up บางทีอาจจะมองว่าเครื่องเหล่านี้เนี่ยไซส์อาจจะยังไม่ใหญ่พอนะ
ครับ
บางทีถ้ามีเยอะเราอาจต้องมีการ scale เพื่อทำให้เครื่องเหล่านี้ใหญ่เพียงพอซึ่งได้คุยกับทางมหาลัยเช่นเดียวกันว่าจะ
ครับ
scale up แบบไหน
อย่างที่เราว่าอย่างเช่นขยะขยะเปียกเนี่ยไซส์ขนาดขนาดนี้นะฮะถ้าเป็นภาคอุตสาหกรรมหรืออะไรต่างๆเนี่ยเราควรจะใช้ขนาดไหนถ้าเป็นตลาดหรือเป็นมหาลัยไซส์ที่เราจะมาทำให้ขยะเปียกต่างๆในกลายเป็นปุ๋ยเนี่ยจะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเราจะมีเราจะมีการขบวนการที่เราทำจริงแล้วเราก็จะสามารถที่จะทำให้ขบวนการต่างๆเหล่านี้มันกลายมาเป็นพวกขยะเปียกเนี่ยมีเยอะมากนะฮะที่เอาไปทิ้งเอาไปอะไรที่มันที่มันไม่ได้เกิดผลประโยชน์แต่พวกนี้มันเป็นปุ๋ยอย่างดีเลยนะฮะเป็นปุ๋ยอินทรีย์เราสามารถที่จะไปเพิ่มมูลค่าต่างๆได้นะครับแค่ว่าทำให้เหมาะนะฮะกับพื้นที่อย่างเช่นถ้าเป็นตลาดสดก็ดีนะฮะอย่างเป็นโรงแรมการจัดการในโรงแรมหรือในโรงอาหารมันควรจะใช้ sizing ในใน machine ที่จะไปทำให้ขยะเปียกเนี่ยกลายเป็นปุ๋ยเนี่ย sizing ขนาดเท่าไหร่นะครับ
เรื่องของโลจิสติกอะค่ะ หลังจากที่คนเอามาทิ้งเนี่ยเชื่อว่าน่าจะแบบมีปริมาณค่อนข้างเยอะเนี่ย การจัดเก็บของแต่ละวันเนี่ยมันต้องมีความถี่แค่ไหนจัดการยังไงคะเพราะว่าเดี๋ยวแบบแป๊บนึงอะล้นแล้วเอาไปไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เขาเขาจริงๆนะในตอนนี้ปัจจุบันเนี้ยส่วนใหญ่ผู้ประกอบการที่รับทุนเราด้านนี้ไปอ่ะอุปกรณ์เหล่านี้เขาจะต้องมีตัวเซ็นเซอร์หรือมีตัววัดถึงความว่า capacity เขาเต็มเท่าไหร่แล้วหลังจากนั้นจึงจะ management เรื่องของการโลจิสติกของการจัดเก็บเราจะบอกว่าการบริหารจัดการขยะสิ่งสำคัญที่สุดน่ะก็คือนอกเหนือจากทิ้งให้ถูกที่แล้วก็คือการบริหารจัดการพวกโลจิสติกเหล่านี้แหละเป็นเรื่องที่มีความสำคัญฉะนั้นระบบต่างๆนะเขาจะมีการเช็คได้ว่าเต็มไม่เต็มเท่าไหร่เพื่อที่จะบริหารจัดการถ้าเราสามารถบริหารจัดการได้ดีนะก็จะทำให้เรื่องง่ายๆสิ่งเหล่านี้สามารถใช้งานได้ดีขึ้นฉะนั้นโลจิสติกหรือการบริหารจัดการหลังบ้านขยะสำคัญมากๆสำหรับการจัดการขยะค่ะ
แสดงว่า user จะรู้ได้ใช่ไหมคะว่าสมมุติว่าเราจะเอาขยะมาทิ้งในในสถานีแบบนี้เนี่ย ตอนนี้มันเต็มมันเต็ม capacity หรือยังหรือว่า
คือ plan ที่เราดีไซน์ไว้นะสมมติถ้าเรามี Waste Wise Station อยู่หลายที่แล้วมันมีตัวสตาร์ทอัพอยู่หลายราย
ครับ
ในตัวแอปพลิเคชันที่เขาใช้ของแต่ละบริษัทมันควรจะรู้ได้ว่า sourcing แหล่งตรงนี้เต็มแล้วไม่เต็มประชาชนสามารถเช็คได้ว่ามีขนาดไหนเพื่อเขาจะเอาปริมาณผ้าหรือปริมาณน้ำมันหรือขวดไปใส่ได้
อืม
แล้ววันนี้
ซึ่งในอนาคตมันต้องฉลาดแบบนั้นมันถึงจะเรียกว่า Waste Wise Station นะ
อืมอืม ครับ
ณวันนี้มันมีแล้วหรือยังคะ
มีแล้วค่ะมีแล้วในแต่ละตัวมีแล้วค่ะ
แสดงว่าเวลาสมมติหนูจะเอาของกลับไปเนี่ยสามารถรู้ได้
อุ้ยไม่งั้นนะพี่วางถังขยะแยกอันก็หมดแล้วแต่นี่มันไม่ใช่นวัตกรรมไกลกว่านั้นนะ
ใช่ค่ะ
ใช้แอป
สามารถดูได้
ใช้แอปพลิเคชันอะไรเป็นตัวที่จะ
ตอนนี้มันมีแอปพลิเคชันของแต่ละรายเขามีอยู่แล้วฮะ
มันจะต้องรวมไหมคะมันควรจะต้อง
ฉะนั้น ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าในอนาคตเนี่ยเราจะทำเป็นรวมไหมสมมุติว่าถ้า Waste Wise Station เป็นจุดที่ดีอนาคตก็อาจจะมีแพลตฟอร์มรวมชื่อ Waste Wise Station แล้วทุกอย่างมา plug in ก็จะกลายเป็นแพลตฟอร์มสำหรับตัวของ Waste Management Solution ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะ
ครับ
แสดงว่าอันนี้ก็คือเป็น next step ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะมองไว้แบบนั้นค่ะ
โอเคค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะ
อ่าขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณนะคะ